ที่เราจะทานอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าในจานเนี่ยเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกทานในส่วนของผักก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าร่างกายเราจะดูดซึมวิตามินได้ดีถ้าในช่วงที่ท้องว่าง เมื่อทานผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อด้วยโปรตีนค่ะ ให้ร่างกายเราได้รับโปรตีนอย่างเต็มที่ ถ้ายังไม่อิ่มค่อยไปที่ส่วนแป้งนะคะ ส่วนแป้งทั้งสองส่วนนี้ที่เราจะทาน เพราะว่าถ้าหากเราทานแป้งไปในทันทีเลยเนี่ย ร่างกายเราก็จะหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อที่จะดักจับแป้ง ก็ทำให้เกิดในเรื่องของการสวิงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราทานผักนะคะ เราควรจะทานอะไรที่มีพวกไขมันไปด้วย อย่างเช่น อาจจะเป็นเนื้อที่ติดมัน เพื่อที่จะทำให้วิตามินหลาย ๆ ตัวค่ะ ที่ ร่างกายจะดูดซึมได้ดีเนี่ย ผ่านไขมันเนี่ยได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นชีวิตเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกนะคะ และเลือกให้ดีที่สุดให้เรามีสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่ดีไปด้วยกันค่ะ